ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมนะครับดาวพฤหัสก็ได้ขยับ ย้ายเดินหน้ามาทับลัคนาราศีกุมเป็นที่เรียบร้อยได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ชาวลัคนาราศีกุมก็จะกลับมานะครับดวงมีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแน่นอนที่สุดครับดาวพฤหัสที่ขยับมาทับลัคนาตรงนี้ส่งผลดีมากทีเดียวนะครับแล้วก็อีกดวงหนึ่งก็คือดาวศุกร์ที่อยู่ในเรือนลาภะนะ ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมจะโชคดีขึ้นอย่างมากๆในเรื่องการเงินการทองอาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้นหรืออาจจะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งก็ได้ แต่ถึงกระนั้นเองนะครับถึงแม้ว่าดวงการเงินในภาพรวมๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ก็มีอยู่วันหนึ่งในสัปดาห์หน้าที่ต้องระวังในเรื่องการเงิน อย่าไปตัดสินใจอะไรผิดพลาดในเรื่องการเงินนะครับจะซื้ออะไรเป็นของใหญ่ๆขอให้ดูให้ดีถ้าไม่ชอบจริงอย่าตัดสินใจซีซัวไปซื้อมาแล้วเสียดายของเปล่าๆนะบางทีเอาซื้อมาแล้วคืนก็คืนไม่ได้ด้วยนั่นก็คือช่วงวันศุกร์ระมัดระวังเรื่องเงินสักนิดหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ดีในสัปดาห์หน้านี้นะครับวันจันทร์และวันพุธเป็น2วันที่ดีโดยเฉพาะการเริ่มไอเดียหรืองานใหม่ๆวันอังคารเป็นวันที่ไม่ดีนักหงุดหงิดจุกจิกระวังข้าวของอย่าไปวางลืมไว้ที่ไหนนะครับในวันอังคารวันพฤหัสก็ happy ขึ้นสบายใจขึ้นจะมีต้องระวังเรื่องเงินอีกครั้งหนึ่งก็คือวันศุกร์ส่วนเสาร์และอาทิตย์เป็น2วันที่ happy ทั้ง2วันคุณมีความรู้สึกสบายใจกับแวดล้อมมีความรู้สึก happy ขึ้นแล้วก็จะมีความสุขอะไรกับมันมากทีเดียวนะครับในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมนั้นอย่างที่ผมได้อธิบายให้ฟังว่าดาวพฤหัสได้ย้ายขยับมาทับลัคเป็นที่เรียบร้อย เล็งไปยังเรือนคู่ครองนะสำหรับชาวกุมที่มีคู่อยู่แล้วคู่จะให้การผลักดันสนับสนุนในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดีก็พฤหัสทับลัคก็จะไม่ดีได้ยังไงล่ะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับชาวลัคนาราศีกุมนอกจากคู่นำโชคมาให้แล้ว อะไรที่คู่เสนอให้คุณหรือว่า ให้คำปรึกษาคุณล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ดีที่จะนำมาสู่ความโชคดีในเรื่องของการเงินในอนาคตได้ด้วยซ้ำไปเป็นอะไรที่เฮงนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ส่วนคนที่ยังโสดนะครับแปลความหมายเป็นไปได้ว่าจะมีความรักเกิดขึ้น สัปดาห์หน้านี้อาจจะมีคนที่มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแต่บุคลิกเป็นผู้ใหญ่น่านับถืออาจจะอยากมามีไมตรีกับเราก็ได้เพราะว่าดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีกุมก็ไปโยกกับดาวศุกร์นะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่ถูกตาต้องใจกันแต่เป็นความรักในแบบผู้ใหญ่นะครับพูดคุยกันแบบผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้เชิงมาจีบหรือว่ามา พูดเชิงจีบตรงๆอาจจะมีเรื่องงานมาบังหน้าหรือว่าพยายามคุยอะไรเป็นเรื่องอื่นแต่จริงๆแล้วคือเขามีไมตรีกับเราหรือเราเองก็มีไมตรีกับเขาด้วยก็ได้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล